ไม่ว่าจะเป็นในยุคสมัยไหน ไม่ว่าจะเป็นคนชนชาติใด ทุกคนล้วนสนใจในสิ่งรอบตัวเสมอ ไม่ว่าคนนั้นจะ extrovert หรือ introvert แต่ลึกๆแล้ว มนุษย์ทุกคนล้วนมีต่อมเสือกในตัวทั้งนั้น ยิ่งเป็นคนไทย ไม่ต้องพูดถึงครับ
Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พวกคุณอยู่ในรายการ BookySmileLand กับผมผู้รายงานข่าวชวกร วันนี้ผมมีคำถามให้พวกคุณอีกเช่นเคย พวกคุณชอบเสพข่าวสารบ้านเมืองหรือหยิบดราม่าในอินเทอร์เน็ตมาบดเป็นผงด้วยต่อมเสือกจากนั้นก็ <coughs> เข้าทางรูจมูก จากนั้นก็ get high ไปกับมันไหมครับ หรือคุณชอบโซเชียลมีเดียหรือไม่ ถ้าคุณตอบว่าไม่โม้ไอ้ ไม่งั้นมึงจะมาดูคลิปนี้ทำไม จากที่ผมได้เกริ่นไปตอนต้นคลิปนะครับ ไม่ว่าจะยุคสมัยใด ทุกคนล้วนตามข่าวสารบ้านเมือง ก่อนที่เราจะมีโซเชียลมีเดีย พวกเรามีข่าวในทีวี ก่อนมีทีวี พวกเรามีวิทยุ ก่อนมีวิทยุ พวกเรามีหนังสือพิมพ์ และก่อนมีหนังสือพิมพ์ กูก็ไม่รู้ละไอ้ป้าข้างบ้านมั้ง ซึ่งในวันนี้ผมจะมาพาพวกคุณไปรับบทเป็นผู้เขียนสกู๊ปข่าวด้วยเกมนี้ครับ We Become What We Behold เกมนี้เป็นเกมเว็บแนว Point and Click ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยคุณนิกกี้เคส และถูก port ลง Steam โดย Mismatch Studio หรือคุณฮวนพาโบ และที่สำคัญเกมนี้ฟรี จริงๆ แล้วพวกคุณสามารถไปหาเล่นฟรีในเว็บได้เลยครับ โดยเกมนี้คุณจะได้รับบทเป็นทีมงานของพี่หน่วงที่จะทำการถ่ายรูปที่คุณเห็นเพื่อไปเผยแพร่ข่าวให้เหล่าประชาชนได้รับรู้ แล้วคุณก็จะได้เห็นสังคมที่เปลี่ยนไปจากข่าวที่คุณนำเสนอ แม่ง relate จัด เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา หยิบกล้องขึ้นมา แล้วเราไปทำข่าวกันเลยดีกว่าครับ เราจะกลายเป็นสิ่งที่เราเห็น เราสรรสร้างเครื่องมือ แล้วเครื่องมือจักหล่อล้อมเรา มาแชลแมคลูฮานถูกหาว่ากล่าวไว้ เริ่มเกมมาคุณจะต้องหาสิ่งที่แปลกตาในหมู่คนพวกนี้ จากนั้นคุณก็กดถ่ายเลยครับ
เอ้ย หมวกสวยดี
จากนั้นผู้คนก็เริ่มใส่หมวกตามกัน เหมือนกับสังคมสมัยนี้ที่ซื้อของที่ฮิตตามสื่อต่างๆ ถึงสิ่งนั้นเราจะไม่ได้ชอบมันจริงๆก็เถอะ ใช่ครับ gameplay มันมีแค่นี้แหละ เอาเป็นว่าผมจะเอาสิ่งที่ผมเจอมาตีความให้พวกคุณดูแล้วกันนะครับ
หมวกมึงแม่งเชยว่ะ
จากนั้นผู้คนก็เริ่มถอดหมวกกัน ก็อย่างว่าแหละครับ คนมันไม่ได้ชอบจริงๆ หรืออาจจะเป็นการที่แคร์สายตาคนรอบข้างมากกว่าความรู้สึกตัวเองก็เป็นได้
มึงก็ไปเปิดห้องสิวะ
อย่างที่คุณเห็นไม่ใช่ทุกคนจะยินดีปรีดากับความรักของคุณ เพราะงั้น หากพวกคุณเหล่าคนดูที่น่าเคารพรัก ถ้าพวกคุณมีความรักแล้วจะทำอะไรก็คิดดีๆนะครับ นี่คือตัวอย่างของการถ่ายไม่ติดสิ่งที่น่าสนใจนะครับ
มึงพลาดว่ะ
หลังจากนั้นก็จะมีแต่จิ้งหรีดมาดูข่าวของคุณ และถ้าคุณถ่ายจิ้งหรีดอีก คุณก็จะได้เจอจิ้งหรีดที่มากขึ้น จริงๆไม่มีอะไรที่สำคัญหรอกครับ ผมว่ามันน่ารักดีผมเลยเอามาให้ดู เราไปต่อกันเลยดีกว่าครับ ไอ้เหลี่ยมซ่อบ้าพลัง หลังจากที่ข่าวนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีไอ้กลมคนหนึ่งเกิดอาการหวาดระแวง สื่อให้เห็นว่าข่าวต่างๆที่ออกมาเตือนภัยคุณนั้นสามารถถูกบิดเบือนให้เกิดความหวาดระแวงได้ เพราะฉะนั้นเวลาคุณเสพสื่อเตือนภัย คุณควรที่จะระมัดระวังตัวไม่ใช่การหวาดระแวง มันจะเดือดร้อนทั้งคนอื่นและตัวคุณเองด้วยครับ ไอ้กลมกลัวพวกเหลี่ยม หลังจากข่าวถูกเผยแพร่ ไอ้เหลี่ยมจะรู้สึกอ้ารายหวา แล้วก็จะเริ่มไม่ชอบหน้าไอ้กลม เปรียบดังสื่อที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดแล้วเป็นชนวนในการก่อความเกลียดชัง รู้กันนะครับ ชาวเหลี่ยมเหยียดชาวกลม ทีนี้ก็จะมีไอ้กลมหัวร้อนแล้วครับ เหมือนกับการที่ในสังคมนี้มีตัวตั้งตัวตีในการเริ่มทำอะไรสักอย่าง เดี๋ยวนะ นั่นอะไร
ใครเขาดูคนดีกันวะ อ่า น่าเบื่อ
ทุกเรื่องราวมันต้องมีความขัดแย้ง เพราะงั้น
มึงก็ให้ในสิ่งที่คนดูเขาต้องการกันสิวะ
นั่นแหละครับ คือเหตุผลที่ว่าทำไมเราเห็นข่าวร้ายๆมากกว่าข่าวดีๆ ไอ้พวกกลมเกลียดพวกเหลี่ยม และนั่นแหละครับคือการยุยงปลุกปั่น ไอ้พวกกลมเกลียดพวกเหลี่ยม
มึงก็ให้ในสิ่งที่คนดูเขาต้องการกันสิวะ
แทบทุกคนเกลียดกันไปหมด ทุกคนขับเคลื่อนด้วยความเกลียดชัง
มึงไม่รู้หรือไงว่าหมวกนั่นแม่งมาจากยุคครีเทเชียสน่ะ
จงหวาดกลัวและเกรี้ยวกราด จงหวาดหวั่นและเกลียดชัง จงหวาดกลัวและเกรี้ยวกราด จงหวาดหวั่นและเกลียดชัง และนั่นคือโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นจากสื่อที่ไร้ซึ่งจรรยาบรรณนะครับ การนำเสนอความเกลียดชังล้วนนำมาซึ่งความเกลียดชัง ที่พวกคุณได้เห็นไปเมื่อกี้อาจจะดูเวอร์เกินไป แต่ไม่ใช่ว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เคยเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะครับ แน่นอนว่ามีหลายคนที่รู้สึกสนุกและสะใจกับการเสพความเกลียดชัง แต่หากความเกลียดชังนั้นได้มาเจอกับความเกลียดชัง ผลลัพธ์ที่ออกมานั้นมักจะเกิดขึ้นแต่ความสูญเสีย ซึ่งมันไม่ดีกับทุกคนแน่ เพราะฉะนั้นเวลามีใครมาพูดอะไรกับคุณ ขอให้รับฟังแล้วคิดให้ดีก่อนที่จะทำอะไรนะครับ และนั่นก็หมดกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม We Become What We Behold บอกแล้วว่าเกมมันสั้นจริง เอาก็จริงผมก็ไม่เก่งเรื่องการตีความสักเท่าไหร่หรอก หากการตีความของผมทำให้ใครขัดใจก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย แต่ก็เรื่องของกูอะไอ้ สำหรับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดต่อแล้ว ขอขอบคุณเสียงพากย์จากพี่พสุตัวปลอม และขอขอบคุณทุกการไลค์ แชร์ คอมเมนต์ Subscribe และพวกคุณที่ดูมาถึงตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน ขอให้พวกคุณเสพสื่ออย่างมีสติครับ สวัสดีครับ